สวัสดีครับเตอร์สวัสดีครับน้องเตอร์
สวัสดีครับ
Hello Joe V v underscore <laughs> ชอบเบื้องหลังมากดีสุดๆขอบคุณครับ ทำอะไรกันครับอันนี้มาซ้อมเต้นครับแล้วกำลังจะกินข้าว กำลังจะกินข้าว กำลังจะกินข้าวอร่อยอร่อย
Thank you.
จริงปะ จ้าพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ผมกับเตอร์ไปอยุธยานะครับไป ขอบคุณครับไปที่อยุธยานะครับ กำลังดูเบื้องหลังเจ๋งมาก เสียงข้างนอกดังไหมครับ กินข้าวเลยนะ อยากเห็นนกกับแมวของไทโอติวเตอร์
พรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้มีใครไปอยุธยาบ้างครับ เชียงใหม่รอแล้วนะได้เลยครับ
ข้าวคืออร่อยมากครับข้าวเป็นสิ่งที่ดีในต่อโลกนี้มากเลย คือมีข้าวแล้วแบบมันแค่ดีต่อโลกเนี่ย
ที่เหมาไปแล้วรถตู้โอ้ my god นะครับ เจอกันครับ คือถ้าคิดว่าตรงที่จัดงานน่าจะแบบ น่าจะเล็กอยู่นะครับทุกคนต้องระวังเบียดกันด้วย ดูแลตัวเองด้วยครับตอนอยู่ข้างล่าง จะไปฟัง Relationship สดๆอาจจะไม่ร้องก็ได้ครับ แต่ว่าเมื่อวานบอกว่าร้องไว้ทุกที่แล้ว งานจัดที่ไหนครับพรุ่งนี้จัดที่ อยุธยา อยุธยาซิตี้ปาร์คครับ ร้องร้องร้องครับร้องร้อง เขากินอะไร
ฮะอะไร
ไอโอกินอะไร
อ๋ออ๋อ อ๋อไอ้มาเตอร์กินอะไรผมกินข้าวเหนียวครับ
วันนี้เราเมนูเดียวกันเลยกิน เนื้อครับ
เนื้อกับเนื้อ
อร่อยครับร้านโปรดร้านโปรด Happy Birthday ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
โนโย
Happy birthday to you.
โนโย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
แซ่บปะจ๊ะ แซ่บจ้ะ
อืม
ครับเสื้อผ้าทำผม เสื้อผ้าหน้าผมเมื่อวานตอนไปสัมภาษณ์เท่มากขอบคุณครับดีใจที่ชอบครับ ไม่คิดว่าทั้งสองคนจะเต้นนกกรุงอ่ะ จริงๆเราสองคนก็ไม่คิดว่าจะไปเต้นเหมือนกันครับ พี่เขาให้เราเต้นเราก็เลย
เขายังไม่รู้เลยว่าอะไรคือนกกรุง
เต้นตามพี่เขาไปอ่ะ โอ้ my god ขอบคุณแสงนะครับ
ไอ้คิดว่าแล้วผมก็ขอบคุณแสง
แสงเข้าหน้า แล้วไปเรียนเป็นไงบ้างวันนี้แทบไม่ได้เรียนเลยครับ คือโรงเรียนเขา วันนี้มันเป็น วันที่คาบไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วแล้วก็ ว่างเต็มเลยวันนี้ แต่ว่าวันนี้มีไปถ่ายงานมาครับ ถ่ายหนังสั้น
จริงปะ เป็นไงสนุกไหม
Romantic Long Take ก็ดีครับเหลือตัดต่อ
อืม คือเป็นนักแสดงมั้ง
ใช้ผู้กำกับนักพง
เราดู
แล้วแรงคือปั้นกับเอลิส ผลดอกไม้เพราะมากครับชมครับ เอ้ยอย่าไปหาไทโอเตอร์ไม่ใช่ไปกินสายไหมถูกต้องครับคือถ้ามีร้านโรตีสายไหมอยู่นะครับ ซื้อให้โอบ่อย ไทโอกินเยอะ อร่อยไหม
มาก
เดี๋ยวไว้ไปให้พี่กัดครับ เพราะว่าเตอร์ต้องไปถามพ่อก่อนเพราะถามตอนนี้เตอร์ไม่รู้เหมือนกัน
ถามเรื่องเบื้องหลังไปยัง
มีใครดู Behind the Scene ยังครับ มีโอกาสจะได้ดูไหมอยากดูผลงานผู้กำกับติวเตอร์ เดี๋ยวมาลงก็ได้ครับเดี๋ยวมาลง เพื่อนจะมาฝากแฟนคลับด้วยได้ไหม ได้ครับเดี๋ยวซื้อมาให้ครับ
ดูแล้ว พูดไม่ค่อยได้ครับข้าวติดปากครับ
ข้าวเต็มปาก เต้นเพลงนกอีกได้ไหมแค่นั้นพอดีกว่า ดูแล้วเทพมากๆครับ ไทโอเขินพี่ตาออมเหรอ
ไม่ได้เลยครับ อ่า อร่อยมาก
เดี๋ยววันนี้ซื้อของอร่อยๆหน้ามอไปฝากถามก็ได้ว่าอยู่มอไหนได้อาจจะเคยกินแล้วก็ได้
ไม่เอาของกินได้ไหม
อ๋อพี่ดิมบอกไม่เอาของกินได้ไหมเก็บยากครับ
เออมัน เก็บยาก
มันเก็บยากพี่ดิมบอกเก็บยาก ทุกคน ให้ของได้ครับแต่ว่า ไม่เอาของกินดีกว่าครับ ไทโอลง TikTok หน่อยจ้ะ
ได้ครับเป็นรอนครับ
ไทโอติด relationship แบบนั่งอยู่นะ เขายังไม่ลงสักที
อืม เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
พรุ่งนี้ไปอยุธยากี่โมงคะ
ก็น่าจะถึงงานประมาณ ไม่น่าเกินบ่าย 3
ตอนนั้นนะครับ
พอโชว์4 โมงปะโชว์4 โมง
ทุกคนดูดิครับ
หยดใส่นั่นไง
เฮ้ย
Sorry เดี๋ยวไปเช็ดให้
โทษ
เราทำ น้ำจิ้มแจ่วหยดใส่โทรศัพท์ครับ รวมพลนานไหมคะ ไม่นานครับ อยากเจอทุกคนเฉยๆ เตอร์แนะนำที่เที่ยวที่อยุธยาหน่อยทุกคนต้องอย่าถามเรื่องที่เที่ยวดีกว่าครับคือทางบ้านทางกลับบ้านเตอร์ยังไม่รู้เลยอยุธยาไปยังไง แต่ว่า อยุธยา คาเฟ่ครับ คาเฟ่เยอะอยู่ ไม่หมด เหนียวแน่ กลับไปล้างน้ำด้วยนะ แต่งานพรุ่งนี้อยู่เที่ยวต่อไหมแต่น่าจะกลับบ้านครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์กลับได้ สู้ๆพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพได้ครับ ขอบคุณครับ ทุกคนด้วยนะครับ เริ่มจะทำเล่าเกี่ยวกับการกินไหม คือเมื่อก่อนเราก็ทำนะครับแต่ว่าจะลบคลิปไปหมดแล้ว วันนี้ไปเจอครั้งแรกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเหมือนกันครับยินดีที่ได้เจอครับ ได้กับยุทธยาหรือมาพักอยู่นี่เวลามีงานแล้วแต่ครับแล้วแต่ ขอแรงใจแฟนคลับที่กลับจากอยุธยาแล้วไปทำงานต่อหน่อยสู้ๆครับ ขอบคุณมากๆที่มา จะไปเจอพวกเราในวันพรุ่งนี้ครับ
เก่งมากครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆครับ
พรุ่งนี้งานเลิกกี่โมงไม่น่าเกิน5 โมง น่าเกิน5 โมง พี่จะเชียร์ทั้งคู่ให้เหมือนใน Behind the Scene เลย <laughs> ต้องสู้ให้ได้นะครับ เธอมาเอามือบังหน้าเธอ
ยูกินหมดปะ
หมด กินหมด
ไหนบอกว่าอิ่มปกติกินอันนี้ก็อิ่มไม่ใช่
แบบวันนี้ไม่อิ่มอ่ะ
อยากเห็น relationship เตอร์กับแมว เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูครับ
โอ้ยอยู่ได้ไหม Stop it bro
ไอ้ ถ้ายังกินไม่หมด
อะไรไอ้แค่ดูเตอร์กิน
อืม
I hate you.
อร่อยสิ อืม
I actually hate you.
อยากเห็นนกที่ชื่อว่าไก่ของไทโอ
ยังอยู่ปะ
ท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว เขาน่าจะบินขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ
Last one อืม
อีกกล่องไหม
เอาไหม <laughs>
ได้อยู่
อยากให้พูดถึงพี่ตาออมหน่อย พี่ออมน่ารักมากครับ professional มาก ก็ เป็นรี่มากๆด้วยครับ ใช่ครับสนุกดีครับทำงานพี่ตาออม เดี๋ยวอ่านบ้าง
ทุ่มครึ่งยัง
เย็บพอดีเป๊ะ
มันจะรู้ซ้อมอ่ะ
5 นาที
เธออิ่มทำไมแล้วให้เรากินแทน ไม่อิ่มเท่าไหร่ครับให้มันกินมันนั่งจ้องนานมาก
แกหิวอ่ะ แต่ทีนี้ก็อยากกินอีกนะ
เดี๋ยวค่อยกินที่กลับบ้านกลับมาค่อยกิน
ไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไมไม่อิ่มอ่ะ
เพิ่งกินข้าวไปมื้อเดียวใช่ไหมวันเนี้ย เดี๋ยวกลับบ้านก็จะหิวอีก อันนี้หรือซูชิ
วันนี้โชว์กี่เพลง
อันนี้
10เพลงครับ เปิดตัว ไม่มีอะไร วันนี้มีศัพท์ใหม่จากไทโอไหมไม่มีครับ ไทโอไม่ค่อยพูดภาษาไทยที่เป็นแบบภาษาไทยแปลกๆอะ
เมื่อกี้นั้นก็ยังพูดอยู่นะ
มันแค่เรียงประโยคผิดใช่ไหมครับ10เพลง พรุ่งนี้ไทโอจะไปเหมาโรตีแถวบ้านเตอร์กินไหมเนี่ยครับ
หมดครับ
แนะนำของกินในอยุธยาหน่อย ก๋วยเตี๋ยวแถวโรจนะครับ อร่อยลอง search ดูน่าจะมีขึ้นอยู่ครับ เติมมไหนแล้วม.6 ครับ
Why you so still bro?
ให้มาร้องรถแห่ได้เลย
ไม่เอาอะไม่อยากลองรถแห่แล้วอะพูดหยุดหยุดเรื่องรถแห่ Stop everything with รถแห่ เออตกลงพรุ่งนี้ มีใครไปบ้างครับ
แต่พูดอังกฤษเก่งขึ้นไหมไทโอ
อยู่ พูดอังกฤษเก่งเก่งขึ้นอยู่ ขอบคุณมากครับ ไปครับ ครับ ครับ ครับ
งับโอเคครับ
สู้ๆครับทำงานสู้ๆนะครับ เก่งมากครับ
เปิดแฟลชดีขึ้น ฮะ เปิดแฟลชดีขึ้น เอ้ย วันนี้เราฟัง Relationship นะได้ครับ เจอกัน ได้เลย มีหนังสือแนะนำไหม เธออ่านหนังสือปะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่
นิ้วไขว้กันมีความหมายว่าอีฟครับแต่ว่า เราจะเพิ่มอันนี้เข้าไปเพื่อความเท่เฉยๆครับ พรุ่งนี้มีรวมพลใช่ไหมใช่ครับแป๊บหนึ่งครับ
โอ้ยใช่ครับรวมพล
มีไลฟ์นานไหมครับเดี๋ยวอีก1 นาทีไปแล้วครับ ต้องไปซ้อมต่อ พรุ่งนี้จะมี relationship เวอร์หมอลำไหมครับ relationship จะไม่มีทางเป็นเวอร์ไหนเด็ดขาดครับ ใช่ครับ
ใช่เหรอ
แป๊บหนึ่งคือ2 ชั่วโมงไม่จริงครับ สู้ๆนะครับได้เลยครับ ขอเบอร์ล็อกได้ไหม
บู ใช่เธอ
เธอเปิดเทอมยัง
ยังครับยังปิดเทอมอยู่ครับ
พรุ่งนี้มีไลฟ์ไหม
See you tomorrow bro.
ไม่น่ามีนะไลฟ์
Hanyo Hanyo.
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มาเจอบ้าง เดี๋ยวได้เจอครับ Welcome Singapore What do you guys I for man in ได้เลยครับอ๋อโอเคครับ
Hello from Thailand. We wish to go to Singapore too. ไทโอง่วงไหม
35แล้ว
อยู่ครับ
ไปไหมซ้อมต่อ
ได้
เข้ามา 3 2 1 See you tomorrow.
Peace out ครับทุกคนกับ Good night ครับ Good night ครับ นอนหลับฝันดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ